สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูนะคะ คุณรัตวรรณเพียรทวีกิจค่ะ สอน <coughs> ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องวัฏจักรชีวิตสัตว์ เรื่องวัฏจักรชีวิตสัตว์ค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไร วัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นการเปลี่ยนแปลงขณะเจริญเติบโตของสัตว์ที่มีการหมุนเวียนเป็นแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่อง วัฏจักรชีวิตมนุษย์เป็นอย่างไร แผนภาพวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ตัวเต็มวัย มนุษย์วัยแรกเกิด วัฏจักรชีวิตไก่เป็นอย่างไร แผนภาพวัฏจักรชีวิตของไก่ ไก่ตัวเต็มวัยนะคะ ก็จะพัฒนาเป็นไก่ไข่ ไข่ไก่ แล้วก็เป็นลูกไก่ ต่อไปวัฏจักรชีวิตผีเสื้อไหมเป็นอย่างไร วัฏจักรชีวิตของตัวเสื้อไหมนะคะ ก็เริ่มจากผีเสื้อไหม ไข่ไหม หนอนไหม ก็เป็นดักแด้ไหมค่ะ อันนี้กิจกรรมที่1นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือ เปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดต่างๆ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไร วิธีทำร่วมกันอภิปรายแล้วเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ ไก่และผีเสื้อไหม ให้นักเรียนบันทึกลงในตารางที่ 1 2 3 นะคะ ตามลำดับ ชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบแค่นี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็นำส่งคุณครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ